สิบคิวก็ไม่ได้เท่
เจอบอทอีกแล้วด้วย
ขอ ขอ ถ้าไม่ขอเขาไม่ต้องคุยกัน
โอ้โห
อ่าไม่ต้อง
บล็อก เดี๋ยวบล็อกแน่จบตานี้นะ
อุ้ยเบอร์หนึ่งไม่ใจถึงว่ะ
ที่หรอครับไม่เคยกลัว ตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บสวยครับ
ไม่ได้เท
อ้าว
คิดว่ายิงสิบคิวแล้วเทไง
อยากดูผมไลฟ์สตรีมสดมาดูได้ที่เพจชื่อ ThaNoT ใน Facebook เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เพจผมด้วยนะครับผมสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจร้านเติม ยู ซี PUBGMobile ผมแนะนำเป็นร้าน RichMan Shop เติมเร็วเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทางร้านเติมผ่านเว็บ พับ จี โดยตรงไม่ต้องกลัวโดนแบนเติมง่ายๆแค่แอด ไอ ดี Line RichMan Shop แล้วก็ส่งเลข ไอ ดี กับชื่อตัวละครแล้วก็เลือกแพ็คที่เราต้องการซึ่งตอนนี้ทางร้านนะครับปรับแพ็คให้คุ้มกว่าเดิมดูดิคุ้มจัดๆอ่ะโอนเงินแล้วรอแค่แป๊บเดียวอ่ะ ยู ซี ก็เข้าเกมโดยไม่ต้องออกจากเกมด้วยนะเฮ้ยเกินไปปะวะเฮ้ยและตอนนี้ก็มีแพ็ค อาร์ พี คุ้มๆด้วยนะไปดูกันเลย
ตัวหนึ่งเพื่อนอยู่ข้างเราเลยไปกับเรา
มันอยู่ข้างๆเราเลยเหรอ
ที่
เราไหว เชื่อว่าเราไหวอยู่แล้ว
ไม่
นี่เรามันสวยอ่ะมันต้องชนะแน่
โดดถึงก่อนด้วย
ลมมันสวยอ่ะ
นัมเบอร์วัน
เดินก่อน
มันยัดเขาแล้ว
โอ้โหสภาพลงมาก่อนแท้ๆปืนไปไหนวะเฮ้ย
ปืนไม่มี
กระสุนหมด อ๋อช่วยด้วย
ปืนไม่มีเลยเพื่อนไม่มีปืนเลยเพื่อน
เปิดประตูแล้วก็ เปิดประตูนี้
สวยเจอฝั่งตรงข้าม
Watch out!
ชุบเลย เปิด
นี่นี่นี่
ประตูนี้เปิดประตูนี้
เอ้าตกลงคน
โยนหัวค้างเข้ามาตัวนี้ก่อน ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวหนูขอยาตรงนี้นะคะ
I got supplies.
เอายาไหมเบอร์หนึ่ง
ครับ
นะโมผมมีผมมีเลย
อย่างนั้นผมเก็บคืน
หาไม่เจอหาเราไม่เจอ
เฮ้ยบอดมา
บอด มันบอดหูเลย
เอ้า
โอ้ยโดนเลยครับปืนมาลั่นครับ
เหลือตัวเดียวหรือเปล่าคะ
ปีนหลังคาหรือเปล่าวะ
อยู่กับพระอยู่กับผมเนี่ยอยู่กับผมเนี่ย
Marked a location.
วันนึงวันนึงผมปีนหลังคาอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว
Watch out!
ใจเย็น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 
เฮ้ย
มันอยู่ไหน ข้างบนหรือข้างล่าง
ผมตรงผมตรงผมก็มี
เจ็บแล้วเข้าบ้านเข้าบ้านเจ็บแล้วเจ็บ
รอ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 แป๊บนึงผมปีนหลังคาผมยิงฟรีแน่
เจ็บเจ็บเจ็บ
หมดพี่
เอา
เจอบอทอีกแล้วด้วย
ไงนะ
ขอ
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
อ๋อ
ขอถ้าไม่ขอเขาไม่ต้องคุยกัน
<laughs> โอ้โห
อ่าไม่ต้อง
บล็อก เดี๋ยวบล็อกแน่จบตอนนี้นะ
อุ้ยเบอร์หนึ่งแม่งใจถึงว่ะ
พี่หรอครับไม่เคยกลัว
เบอร์หนึ่งไม่ใจถึงเลยอ่ะ เฮ้ยระวังนะตัวนี้อันตรายนะผมเองผมเอง
ตัวแข่งนักแข่งนักแข่ง
ไอ้อย่าวิ่งหลบดิวะไอ้ ไอ้แม่งวิ่งหลบไอ้
ไม่ทัน
แม่งวิ่งหลบเฉยเลย
พี่รถรถรถพี่รถพี่
เฮ้ย
รถมา
เฮ้ย
แล้วมา
ฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งนั้นครับ
วิ่งเราเฉย โอเคโอเคโอเค
มีมีนอกกำแพงค่ะ
ใจเย็นใจเย็น
อุ๊ยเจ็บเจ็บค่ะเจ็บ นัดเดียวก็น็อกแล้ว ตรงนี้ตรงนี้หลัง เดี๋ยวคันเข้าบ้าน
มันขึ้นหลังคาแน่เรื่องทรง
โอ้โหนี่ไม่ล้ม
ชิบหายละ
ไม่ล้มอ่ะมันเจ็บมันเจ็บนะความยาก
พี่ฝั่งนู้น
เดินกระโดด
มันขึ้นบันไดค่ะล็อกบันได
ตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บสวยครับ แต่ตัวนึงอยู่หลังพี่ตัวนึงอยู่หลังกำลังเดินมา
นี่มานี่แหละค่ะเข้ามาแล้วกำลังเข้ามา
ไม่ทัน ล็อกกับเบอร์หนึ่งว่ะไม่นะคือผมล็อกแล้วมันไม่ตัดจริงๆอ่ะ
ตา
โอ้แม่งลากเลยอ่ะ มันแบบผมยิงกดอ่ะ
จริงผมดีใจมากเลยเอ้ยผม
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น โอ้ใจถึงอ่ะเนี่ย
โอเค
เฮ้ย เอามาดิมาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ ผมว่าเรายังไม่ควรจะเก็บของเราต้อง อ่า
เพราะผมกดปั๊มยา
เอาเหรอผมลืมดูเลยอ่ะ เฮ้ยเอาวะ
อีกนิดนึงอ่ะ
รูดสองว่ะ มีมีมีคนมามีคนมา
เฮ้ย
โอ้ กระโดดลงมายิงอ่ะกระโดดมาช่วยเพื่อนเลยนะเนี่ย
คือเนี่ย ผมร้องร้องเสียงหลุดเลย
ทีละสองทีละสองแล้วมันไม่หมดตี้วะเนี่ย
นี่ยิงซะเลย
เริ่มงงแล้ว ตีแรกคนล้มไปสองตีนี้อีกสองแล้วมันมันไม่หมดอ่ะ
ไม่ได้เท
อ้าว
คิดว่ายิงสิบคิวแล้วเทหรือไง
โอ้โห
อะไร
เอาแล้ว
โดนงอนแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว
ไง
ไม่มีของครับไม่มีของ
ไปเมื่ออะไร
ไปไปไป ชาร์จป่ะชาร์จป่ะ
ไปเอาผมขับแล้วขับตาย
โอ้ สิบคิวนี้บอทไปเท่าไหร่นะครับเบอร์หนึ่ง
ไอเจ็ดตัวครับ
<laughs> โอ้โหไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
ไม่ได้เท่
เฮ้ยตัวแทง
สิบคิวก็ไม่ได้เท่ เฮ้ยข้างหน้ามีคน ไม่ใช่เหรอวะหินเหรอวะ มองไงเป็นคนวะนะ
<laughs>
เฮ้ยคนจริง
เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ
<laughs>
ว่า ก็คือว่าถ้าเขาไม่สละชีพตอนตั้งแต่อยู่
เออเอออ่าอ่า
นั้นก็คือทุกคนก็คงไม่มาถึงจุดนี้
อ๋ออันนี้คือตัวบุญคุณนะครับหรือว่าไง
ผมได้ยินแถวนี้เลย
Marked a location.
ผมได้ยินแถวเนี้ย
โอเค
จริง เงียบจัง
เงียบจริง เงียบจัง เฮ้ยตรงนู้น
Marked a location.
มันขยับรถมาเรารอรอเลย นอนเลยนอนเลย เตรียมเลย รถมันมาแน่ เฮ้ยมาดิวะเฮ้ยพูดไปแล้วเรามาดิวะเฮ้ย มันเอาไปจอดมุมนู้นอีก น่ะมันเอาไปจอดตรงนู้นน่ะ เฮ้ย buggy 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 ยิงนะยิงนะ
ผมไม่เห็นเลยเหรอ อ๋อ
โอ้เปลืองกระสุนว่ะ ตามปะ คุณคิดว่าไง
เอาดีเราเราต้องตามอยู่แล้วลองหนอยู่เรา
โอเคเราเข้าวง
<laughs>
เอ๊ะแม่อุ้ยอุ้ยเอ้าเฮ้ย ไม่ตายหรอก มันไม่แม่นหรอก
ไปถึงผมนี่แหละไม่แม่น
มันไม่แม่นมันไม่แม่น
อืม
บ้านไหนที่มันมีดาดฟ้าอ่าหลังนี้มีน้ำมัน สัมผัสได้เลย นี่ไง โอ้โหฝากเติมหน่อยครับกระเป๋าเต็ม
ไม่ได้ดี
ไป
อ้าวเขาไม่อ้าวไม่คุยกับเขาเฉยเลย
สโมกลืมเลยชาร์จแม่งเลยปะเฮ้ยแต่มันอยู่นอกวงหรือในวง
Watch out!
ขอบพอดีพี่
ฝากไว้ก่อนละกันทั้งนั้นอะ มันจะลองวัดยังไง โอเค เอ ดับเบิลยู อะใช้ให้เป็นต้องใช้ให้เป็น
อ่ะ
เอ ดับเบิลยู อ่ะ
สักพักไอ้ตัวนี้ก็จะชุบไม่ทันละ
<laughs> เอาดินวดอะนวดอะหมวกน่าจะไม่เหลือแล้วนะดูจากทรง เอา ตาย <laughs> เลยเพื่อนไม่ช่วยวะ
ไอพีเพื่อนมันเดินข้ามมา นี่
Watch out!
ชุดชม
อืมมาลงเนินไปละ ชุดชมพู อุ้ยไม่โดน เดี๋ยวรอวงก่อน <laughs> ขำเลย
โอ้
โอ้โห มาดิชุดชมพู
ที่บนบนเขาเนาะ
Marked a location.
เอ้ยยิงไอ้ชุดชมพูไม่โดน ไอ้ชุดชมพูหายไปไหนแล้ววะ น่าสงสารว่ะ โหแม่งวิ่งมานี่แล้ว
Marked a location.
โดนมันโดนมันโดน นั่นตายไปแล้วไอ้ชุดชมพูผู้น่าสงสาร
ตัววิ่งมาโกดังนี้พี่
Marked a location.
บ้านนี้เฟี้ยวบ้านนี้เฟี้ยวบ้านผมเฟี้ยว
ยี่เหมือนมันจะวิ่งข้ามมานะครับ ข้ามมาโกดังนี้แหละ
นี่เฟี้ยว
Marked a location.
แต่จะโดนไหลไอ้นี่หน่อย โอ้โหบ้านเรา ผมขึ้นขวาแล้วกันถ้างั้นอ่ะ
โอเคครับ
มีคนมาข้างหน้า
อ่ะ ฟอร์ม
Watch out!
พี่ตรงนี้เดินนะ
Watch out!
โอเคโอเคผมดูอยู่
สองตัวสองตัว
ดูสองทางอะ
เอ๊ะ
แม่งเอ้ย ขอจากมุมนู้นให้หน่อยนะ
Watch out!
สองตัวเลยพี่ต้นไม้วิ่งไม่ ทัน
Watch out!
ต้นไม้กับหน้าเนิน ฮ่าฮ่า
สวย
ฮะ
มาว่ะ
ชิคเก้นอยู่ที่หน้าเรา
ชิคเก้นแน่นอน อยู่กระดังข้างล่าง รอก็ได้ เราเอาชัวร์แล้วกันเกมนี้
โอ้
บึ้มซ้ำมาอีกทีหนึ่ง
น็อกตัว
สุดยอดว่ะ
โอ้โหไปเอาคิวจากไหนเยอะแยะดีครับ
เออ เอาว่า มันเยี่ยวบอทแม่งก็ได้ตัวเดียว แม่งจริงๆ <laughs> มันไหวจริงๆ แต่เชื่อ
จะเชื่อ
เอาว่า ไก่อีกแล้ว บ้าไก่ ยาว